เหมือนทีมงานเนี่ยครับเขาจะรู้หรือเปล่าว่านายเจมส์เนี่ยกำลังจะทำคลิปโอเปร่าพอกำลังจะทำปุ๊บ nerf ปั๊บ nerf เลย nerf ทันทีอุตส่าห์ไปอัดแล้ว และไอ้ที่อัดก่อนหน้านี้คืออะไร จะให้ทำไงอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับว่าทีมงานเนี่ยครับ nerf โอเปร่าอะไรบ้าง และมีอย่างอื่นไหม อย่างแรกนะครับจะมีการ nerf โอเปร่าข้อแรกเลยทุกคนดูขีดข้างบนสุดครับ ก็คือการตีนั่นเองนะ การตีในที่นี้คือการดึงมือคืนนะครับ ดึงมือคืน เวลาที่เราตีออกไปเนี่ยครับแล้วไม่โดน การดึงมือคืนเนี่ยครับมันจะช้าลง ศูนย์จุดสอง วิ หรือเอาง่ายๆครับก็คือจาก ยี่สิบเก้า เป็น สามสิบเอ็ด นั่นแหละทุกคนก็คือ nerf อ่ะอ่ะง่ายๆ nerf ง่ายสุดคือ nerf และขีดสีแดงถัดมาครับขีดสีแดงถัดมาเนี่ยครับก็คือการ nerf การโจมตีเมื่อโจมตีปกติแล้วโดนครับ คือถ้าเราตีโดนเนี่ยครับปกติเราจะเช็ดเลือดไวมาก ถ้าเราเล่นโอเปร่านะ จะเช็ดเลือดอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเก้า ครับ แต่จากเนี้ยครับจะเช็ดเลือดเพิ่มขึ้นจาก สามจุดหนึ่งเก้า เนี่ยเป็น สามจุดเจ็ดเก้า เอาง่ายๆทุกคนเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหก วิครับในการเช็ดเลือด โอ้โห main โอเปร่ากำหมัดกำหมัด ใจเย็นๆ ผมอ่ะผมก็ main โอเปร่าคนหนึ่งอ่ะผมพูดตรงๆเลย เออถ้าจะว่าอะไรก็ทีมงานแล้วกัน แต่เข้าใจได้ครับว่าตัวมันเก่งอะแต่ว่า nerf การตีปกติเท่านั้นยังไม่พอนะทุกคนยังมีการ nerf การชาร์จตีด้วยครับอยู่แล้วแหละ การชาร์จตีกับการโจมตีปกตินะครับจะโดน nerf เพิ่มการเช็ดเลือดครับ ศูนย์จุดหก วิทั้งสองอันไม่ว่าจะเป็นตีปกติหรือชาร์จตีโดนหมดครับไม่ต้องห่วง แล้วข้างล่างเนี่ยครับก็จะเป็นการปรับครับให้อุ้มตีเนี่ยครับไวขึ้นแต่ว่าอันนี้นานแล้วแหละทุกคน แล้วแค่นั้นยังไม่หมดทุกคนบอก ยังไม่หมดอีกเหรอ main Hunter บอกอู้ยังไม่หมดอีกเลย ยังครับยังอันนี้คือแค่เกริ่นโอ้โหแค่เกริ่นนี่แค่เกริ่นนะมันจะมีการ nerf เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้คือ nerf มานานแล้วแหละแต่ว่าผมอยากจะใส่รวมเข้าไปเลย nerf อะไรครับจากปกตินะครับเราพุ่งความเร็วในการพุ่งเนี่ยครับมันคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันนี้จะได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือลดความเร็วในการพุ่งนั่นแหละ แล้วอย่างถัดมาครับอันนี้คือ nerf สดๆร้อนๆเลยนะจะมีการ nerf skill ย้อนรอยเงานะครับจากปกตินะครับ cooldown อยู่ที่ สิบห้า วิจะเป็น สิบเจ็ด วินั่นเองนะ <laughs> main เซอร์นี่คือคงหัวเราะสะใจ โอ้ย โดนหนักจริงทุกคนโดนโคตรหนักอันนี้คือหมดแล้วนะหมดละ หรือจะมีอีกก็ไม่รู้เพราะอย่างที่รู้กันครับว่าตัวโอเปร่าเนี่ยครับมันเก่งมากคือทีมงานเนี่ย nerf แบบไม่ทันให้ตั้งตัวเลยทุกคนบางทีเรายังรู้ล่วงหน้านะแต่นี้คือเราไม่รู้เลยตอนนี้คือเข้าเซิร์ฟเราแล้วนะไปลองเล่นกันได้ครับ ก็อย่างที่รู้กันครับว่า main โอเปร่าเนี่ยครับคือผมไปส่องแอปไปส่องประวัติของ ที เอส มาแต่ละคนนะคือ win rate เกือบร้อยทั้งนั้นครับ win rate นี้แทบจะร้อยเลยนะ โหดจัดครับผมบอกเลยว่าตัวละครนี้โหดมากครับไม่ว่าจะเป็นการไล่การโซนเก้าอี้การโซนเก้าอี้ก็โหดจริงๆทุกคนคือมันเช็ดเลือดไวแล้วมันตีแล้วมันย้อนอ่ะ คือมันโหดจริงมันเบิ้ลได้สองแผลครับ แต่มันอาจจะ drop ตรงโซนเครื่องครับ อันเนี้ยผมว่าผมจะพูดตอนผมทำคลิปโอเปร่าแต่ดันมาโดน nerf แน่นอนครับเรื่องการโซนเก้าอี้เนี่ยไอ้ ศูนย์จุดหก วิเนี่ยครับมีผลแน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วง มีผลแน่นอนครับในการโซนเก้าอี้ เพราะเราเนี่ยครับจะเช็ดเลือดนานขึ้น และจะย้อนเงาเนี่ยได้ช้าลง ฉะนั้นเนี่ยครับก็มีโอกาสการเข้าถึงเก้าอี้ได้ง่ายขึ้นสำหรับผู้รอดชีวิตที่จะไปช่วยเพื่อนจากเก้าอี้ แต่ผมยังมองว่าตัวมันยังเก่งอยู่ทุกคน ตัวมันยังเก่งอยู่ครับ มันยังพอเล่นได้ ไม่ใช่พอเล่นได้ผมว่า <laughs> ตัวมันยังเล่นได้ ถึงมันจะเช็ดเลือดนานขึ้นก็จริงครับ แต่ว่าความการไล่เนี่ยมันก็ยังโหดอยู่นะ โอเคครับ เราก็ต้องมาดูกันอีกรอบนึงครับว่าไอ้ ศูนย์จุดหก วิเนี่ยมันจะมีผลมากน้อยแค่ไหน ถ้าทุกคนคิดยังไงเนี่ยครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างแล้วกัน คือถ้าคลิปมันสั้นเกินไปเนี่ยครับผมจะเอาคลิปโอเปร่ามายัดใส่เลยนะที่ผมอัดไว้อะ โอ้โคตรเซ็งเลย เนี่ยคือบางทีอัดมาตั้งเยอะตั้งแยะว่าจะทำว่าจะตัด แต่ก็ต้องมาโดน buff โดนปรับก่อน มันก็ต้องเป็น patch เก่าใช่ไหมล่ะ แต่ทุกคนอย่าลืมนะว่าไอ้ ศูนย์จุดหก ก็มีผลจริงครับ ไอ้ ศูนย์จุดหก ผมว่าหนักสุดนะในการปรับอะไอ้การย้อนเนี่ยครับก็มีผลจริงนั่นแหละ เพิ่มขึ้นมา สอง วิใช่ไหม แต่ผมว่าการโซนเก้าอี้เนี่ยครับ skill ย้อนเนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอก เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ย้อนรอบเดียวอยู่แล้วแหละ เรียกว่ากระทบครับ แต่ว่าก็นิดหน่อยครับ แต่ส่วนที่กระทบหลักๆเนี่ยครับ skill ย้อนคือการไล่นะ การไล่เนี่ยครับ cooldown จาก สิบห้า เป็น สิบเจ็ด เนี่ยมันเห็นผลผมว่าน่าจะชัดระดับหนึ่งอยู่ แล้วก็การโซนเครื่องเนี่ยครับถึงมันจะโซนไม่ค่อยได้แต่ skill ย้อนผมว่าก็น่าจะมีผลเช่นกันครับกับการโซนเครื่อง แล้วก็ ศูนย์จุดสอง วิเนี่ยครับการตีเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเออมันเพิ่มการดึงมือมา ศูนย์จุดสอง ก็นิดหน่อย มันก็นิดหน่อยจะคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ผิดครับ แต่ว่า คือมัน <laughs> ตัวเนี้ยมันไม่เหมือนตัวอื่นทุกคนนึกภาพออกไหมไอตัวอื่นน่ะ บางทีอ่ะมันต้องรอเดินใกล้มันค่อยตีก็ได้ แต่ตัวเนี้ยคือบางทีเราต้องออกจากเงาอย่างเงี้ยเราออกจากเงาเราก็ต้องตีเพื่อออก มันใช้การตีค่อนข้างเยอะครับ ผมคิดว่า มันก็มีผลระดับหนึ่งเหมือนกันนะ แต่โดยรวมเนี่ยครับผมก็ยังให้ตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะเก่ง ยังเก่งอยู่ ยังเก่งอยู่ อ่ะ คือเอาง่ายคือเก่งอยู่เก่งแล้วเก่ง <laughs> เล่นพวกนี้อีกแล้วนะอ่ะเถอะ นั่นแหละ เรียกได้ว่าก็ยังเก่งอยู่ครับก็ถ้าจะเล่นก็ เล่นได้เล่นได้เหมือนเดิม แต่มันก็คงไม่เก่งเท่าเดิมหรอกเพราะว่ามันโดน nerf มาห้าข้อครับ แต่ก็ยังเล่นได้ จากเกือบประมาณ tier อะไรนะ tier S ใช่ไหมที่หลายคนให้กัน ก็อาจจะอยู่ A ไม่ A ก็ S เหมือนเดิมอ่ะผมว่าก็ไล่ๆเลี่ยๆเนี่ยแหละไม่ไม่ต่ำกว่านี้หรอกไม่ต่ำกว่า tier A หรอก มาทุกคนไหนๆก็อัดมาแล้วเนี่ยครับอัดมาตั้งหลายเกมไปดูสักเกมกันดีกว่านะ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ping ที่เห็นเนี่ยครับมันไม่ได้หนักขนาดนี้หรอกทุกคนแต่ว่ามันก็มีนะเพราะว่าผมอยู่ต่างจังหวัดครับ แล้วพุ่งตามเรื่อยๆครับ จาก skill การพุ่งนั่นแหละ วันนี้จะพูดเพื่ออะไร skill การพุ่ง ทุกคนก็รู้ คือมันพุ่งค่อนข้างไวครับอย่างที่เรารู้กันนะ แต่ว่าตัวนี้ครับผมบอกเลยว่าถ้ามีหลังไม้ดีๆเนี่ยครับรับมือได้นะ ถ้าไม้คมๆผมว่าได้ทุกคน เพราะว่าแขนเนี่ยครับแขนสั้นมากตัวละครนี้อย่างที่รู้กัน คือแขนแทบจะเกอีชาจากหลังไม้ได้สบายครับ แต่ปัญหาคือถ้าพับไม้ไม่โดนเนี่ยครับ คือถ้าสมมุติว่าเขาเอา perk บนมาเนี่ยเขาพังไม้ไวมากทุกคน แล้วเขาจะพุ่งตามพุ่งตามแบบทันทีอ่ะ เพราะว่า skill พุ่งเนี่ยครับ ถ้ามันโดน stun ขัด stun นะ ในขณะตอนอยู่ในร่างเงาเนี่ยครับ มันจะไม่ติด cooldown เห็นไหมทุกคน อันนี้ก็คือพังไม้แล้วสามารถพุ่งต่อได้เลยนะ มันต้อง stun ตอนที่นักโอเปร่าเนี่ยครับกำลังพุ่งออกมา ถ้ากำลังพุ่งเนี่ยครับ อย่างสมมติว่าผมกด skill พุ่งออกไปอย่างเงี้ยใช่ไหมกำลังตรงอยู่ตรงกลางอ่ะ ยังไปไปหาเงาอ่ะ อย่างเช่นแพทริเซีย stun อย่างเงี้ย อันนั้นเนี่ยครับมันค่อยจะติด cooldown เป็นระยะเวลา แปด วิ แต่ถ้าปกติแบบ อยู่ในร่างเงาอยู่ อยู่ในเงาอยู่แล้ว stun อย่างเงี้ยไม่ติด cooldown สามารถพุ่งต่อได้ทันที อันนี้คือขี้โกงนะ ผมคิดว่า เออ เออ ถือว่าไม่ได้ยินแล้วกันนะทีมงาน ถือว่า ถือว่าเสียงลมที่มันผ่านไป ถือว่ามันมันมันเป็นแค่เสียงลมที่มันที่มันที่มันเออ หรือว่าไม่ได้พูด เออ ไม่งั้นเนี่ยครับ ผมบอกเลยว่า <laughs> ว่าจะเป็นสาเหตุที่นักโอเปร่าโดน nerf รอบที่สอง <laughs> โอ้ น้องๆบอกพี่จิมอย่าไปพูด เออ รู้ เออ เข้าใจ เรารู้กันใช่ไหมเรารู้กันใช่ไหมกำลังจะพูดอะไร เรารู้กันใช่ไหมเอาเป็นว่าผมไม่พูดแล้วกันนะอ่ามาดูในเกมกันดีกว่านะครับ Shadow Leap รัวๆเลยนะ Shadow Leap ไปอีกหนึ่งทีครับแล้วก็ฟาดไปที่หลังของลูก้านั่นเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้นี่คือผมมองเสาพลาดนะทุกคนและพลาดอย่างมหันต์แล้วคือต่อหน้าต่อตาก็ไม่เห็นพลาดแบบพลาดแรงมาก ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรตอนเราเล่นมันไม่เห็นจริงๆนะไม่สั่น หรือมันเป็นที่หน้าจอเราเหรอ ไม่ไม่รู้อันนี้โทษปี่โทษกลองไปเลย <laughs> โทษปี่โทษกลองไปเลย หรือหน้าจอเฮิร์ตมันไม่ถึงเหรอผมใช้หน้าจอประมาณห้าสิบเก้าเฮิร์ตนะทุกคนห้าสิบแปดเฮิร์ตแล้วกันแล้วสไลด์มาฟาดคมๆนะช็อตนี้ อย่างที่บอกแล้ว เสาสั่นไม่เห็นไม่เป็นไรเล่นไม่ดีแล้วก็โทษปี่โทษกลองไปเลย <laughs> อะ ยังไงต้องบอกก่อนนะครับว่า patch นี้คือ patch เก่านะทุกคน ที่เห็นอยู่นะครับคือ patch เก่า แล้วมีการพุ่งติดเกิดขึ้นนะ พุ่งติดนะครับคือการที่เราเนี่ยครับกดพุ่งรัวๆนั่นแหละบางจังหวะเนี่ยครับผมก็เป็นนะกดพุ่งย้ำๆๆๆๆเนี่ยมันติดครับ แล้วสลับมาเมจิกเชียนกดคาถาหนึ่งครั้ง แล้วยังไงไล่ Magician อยู่รถไฟไม่มียังพอได้ แต่เครื่องเนี่ยครับเหลือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะ คืออาจจะมีคลิปโอเปร่ารอบสองครับจริงๆผมอยากทำคลิป pro player โอเปร่ามากทุกคนผมพูดตรงๆเลยนะ แต่ผมเข้าเซิร์ฟจีนไม่ได้ครับ <laughs> ผมอยากทำมากผมคิดถึงซีรีส์เอ่อ pro player แบบสุดๆนะ จริงๆ โคตรคิดถึงเลยซีรีส์ pro player เนี่ย กับพี่หลิง อยู่สองอย่าง แล้วช็อตนี้ไล่กันข้างบนสถานีสี่นะ แต่เอ็มเบลเมอร์เหมือนจะมีลงอยู่ครับอย่างนี้ก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ แล้วเลือกที่จะไม่อุ้มครับเพราะว่าเอ็มเบลเมอร์ก็กลับลงนั่นเอง แล้วตอนนี้รู้แล้วนะว่าสองคนนั้นเนี่ยครับอยู่ฝั่งนู้นแถมลงของเอ็มเบลเมอร์เนี่ยครับก็น่าจะอยู่ฝั่งนู้นเช่นกัน แสดงว่าเซอร์เนี่ยครับอยู่ฝั่งนี้กันล้วนๆแล้วยังไงพุ่งมาตบครับแต่ว่าเขาขุดทันนั่นเองนะ แล้วก็ย้อนไปครับแต่ว่าย้อนไกลเกินไป สถานการณ์อย่างนี้แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่องนี้ได้เยอะอยู่นะ มีคนขี่รถไฟครับ แล้วเห็นรถไฟหยุดอยู่สถานีสามเนี่ยครับมันก็ต้องไปเช็คกันสักนิดนึงนะ ยังไงทุกคนทุกคนดูไว้ช็อตเนี้ยผมอยากให้ดูจริงๆเนี่ยครับแล้วก็ย้อนกลับไปทันพอดีนะทุกคน ถ้าเป็น patch ปัจจุบันเนี่ยครับผมคิดว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะไม่ทันนะ ผมคิดว่าเขาอาจจะดึงกันทันครับถ้าเป็น patch ปัจจุบันที่มันเพิ่ม cooldown การเช็ดเลือดมา ศูนย์จุดหก วิเนี่ย อาจจะมีความเสี่ยงครับว่าเซอร์อาจจะดึงกันทันแต่เราก็น่าจะไล่ได้เหมือนเดิมแหละ แล้วมาดูกันครับเหมือนจะมีคนไม่ยอมออกนะไม่รู้ว่าเปิดประตูทำไม่ทันหรือเปล่าลิ้น <laughs> ลิ้นไม่ว่าจะเวลาไหนก็พยายามจะพันกันเหมือนเดิมนี่ขนาดเล่นพลาดนะมันมีบางเกมครับที่ผมหลงนะผมไล่อยู่ดีๆแล้วแบบเขามาช่วยกันเจอปืนโคยิงปุ๊บหลงเลยทีเนี้ยแต่ สุดท้ายพลิกเกมกลับมาได้ปกติเนี่ย Hunter หลงนี่มันเรื่องใหญ่นะทุกคนผมบอกเลย แล้วมันหลงไม่หลงหลงแบบตอนเขา phase สองอย่างเงี้ยแล้วกดคาถามาโดนบิงตบเออเลยค่ะเก้าอี้แล้ว Magician อ่าประมาณนี้แล้วกันทุกคน และถ้าใครจะเติมนะครับอย่าลืมเติมผ่านร้าน The Hunt Shop นะครับถูกกว่าตัวเองแน่นอนทุกคน และก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับอยากให้เปลี่ยนแปลงสติกเกอร์ไหนบอกได้นะ และก็อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับไปละ